สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิก หวยเด็ดจัดไปทุกทุกท่านกันเลยนะครับอ่ะนะครับ วันนี้ผมจะพา มานะครับ เที่ยววัดอ่านะครับแล้วก็จะมาขอโชคขอลาภนะครับ วันนี้นะครับก็จะเป็นวัดหนองจับเต่านะครับ วัดหนองจับเต่า ซึ่งอยู่ในอำเภอสัตหีบนะครับ จังหวัดชลบุรี สวยงามเลยนะครับ วัดนี้นะครับ ครั้งนี้นะครับที่ผมมาก็เป็นรอบที่สองแล้วนะครับ รอบที่สอง นั่นแหละครับเนาะเห็นองค์พญานาคนะครับ เหมือนเหมือนมีชีวิตเลยนะครับเนาะ ใครยังไม่ได้มีโอกาสมาเที่ยวนะครับ ก็ลองมาดูนะครับ ยิ่งช่วงนี้นะครับ คนยังไม่เยอะนะครับเนาะเพราะโควิดเนาะคนยังน้อยอยู่นะครับ นี่แหละครับ ก็ขอให้นะครับสมาชิกนะครับ ใครที่ดูช่องหวยเด็ดจัดไปนะครับ ก็ขอให้โชคดีนะครับ ในงวดของวันที่ สิบหก มิถุนายนนี้ด้วยนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นบรรยากาศนะครับ รอบๆนะครับ ก็น่าจะเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ น่าจะแต่ก็เกือบๆเสร็จมั้งนะครับเนาะเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วมั้งครับ นี่นะครับ ภายในรอบๆนะครับ สวยนะครับ สวยงามจริงๆนะครับ ใครยังไม่มีโอกาสนะครับ ก็ลองมาดูนะครับ ก็เส้นทางก็ใกล้ๆกับนะครับ เขาชีจันทร์นะครับ ใกล้ๆกับเขาชีจันทร์นะครับ เดี๋ยวไปดูข้างในนะครับ ข้างในว่าจะสวยสดงดงามขนาดไหนนะครับ ก็ นี่เลยนะครับ ก็เข้ามาข้างในนี้นะครับ ก็ครั้งแรกนะครับที่ผมเข้ามานะครับ ข้างในนะครับ มาวัดรอบแรกไม่ได้เข้ามานะครับ มารอบสองนะครับ ก็ได้เข้ามาแล้วนะครับ สาธุนะครับ สาธุ สาธุนะครับ ก็ขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในสถานที่แห่งนี้นะครับ ก็ขอให้คนที่ดูคลิปนี้ขอให้โชคดีนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นบรรยากาศนะครับ รอบๆวัดนะครับ ใครยังไม่เคยมานะครับ ก็ลองมานะครับ ลองมากราบมาไหว้นะครับ ขอพรนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะครับ หลวงพ่อมงคลชัยมงคลโชคนะครับอ่านะครับหลวงพ่อมงคลโชคนะครับซึ่งเป็นพระประธานที่นี่นะครับ ก็จะมีพญานาคนะครับโอบล้อม นะครับที่ผมให้ดูเมื่อกี้นะครับ อ่ะนะครับลองมาเซมซีนะครับ ขอโชคขอลาภดูนะครับเผื่อนะครับจะได้นะครับโชคลาภนะครับในงวดนี้นะครับเผื่อจะไปตรงกัน กับเลขที่ผมคำนวณนะครับก็ลองดูนะครับเนาะในงวดนี้นะครับลองลองหา หลายๆนะครับทางดูนะครับไม่ว่าจะเป็นการคำนวณนะครับไม่ว่าจะเป็น หาทางจากนะครับจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพนับถือนะครับก็ลองมาเปรียบเทียบกันดูนะครับเผื่อเลขไหนนะครับให้มาเหมือนกันให้มาชนกันนะครับแล้วก็จะได้นำเลขนั้นนะครับมาเสี่ยงโชคนะครับมาเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล นะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมด้วยนะครับทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะครับผมก็ไม่สามารถรู้ล่วงหน้านะครับว่าจะออกตัวไหนในแต่ละงวดนะครับอ่ะนี่ครับสอง เรามาดูกันนะครับเสี่ยงโชคออกมาแล้วนะครับ วันที่ผมไปก็จะเป็นวันพระนะครับวันวันที่เก้าเนาะอ่านะครับวันพุธที่เก้านะครับถึงที่ผมไป นี่แหละครับ ไม่ชัดไม่ชัดนะครับ อืมนะครับน่าจะชัดแล้วนะครับแต่ตัวเลขมันลางๆนะครับก็เห็น แค่นี้นะครับเห็นแค่นี้นะครับ ข้างบนนะครับข้างบน เป็น หนึ่งเจ็ดหรือเปล่าข้างล่างเป็นสอง สองอะไรสักอย่างมันก็ไม่ชัดจริงๆครับผมก็ดูแล้วนะครับถ้าใครเห็นเลขชัดเห็นเลขเป็นตัวไหนนะครับเนาะก็นั่นนะครับก็นำไปเลือกซื้อนะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับในงวดวันที่สิบหกนี้นะครับในงวดที่จะถึงนี้ ยังไงก็ขอให้โชคดีกับเลขนี้นะครับยังยังไม่จบแค่นั้นนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปนะครับขอโชคขอลาภกับนะครับเจ้าแม่ตะเคียนนั่นนะครับที่ผมไปรอบแรกนะครับท่านให้มาอยู่นะครับแต่ผมไม่มีโชคเองนะครับผมก็ไม่ได้บอกสมาชิกนะครับเนาะซึ่งนะครับ ขอกับเจ้าแม่ตะเคียนเนาะ อ่านะครับ ก็ลาอ่านี่นะครับขอกับเจ้าแม่ตะเคียนนะครับซึ่ง ซี เอ็ม ซี นะครับอันแรกตกมาเป็นสองศูนย์ นะครับอันที่สองนะครับตกมาเป็นหนึ่งเจ็ด นั่นแหละครับเนาะผมก็จับนะครับจับเอาเฉพาะเป็นศูนย์เจ็ดนะครับเนาะอ่านะครับเพราะว่าเอาเลขหลักหน่วยนะครับเราไม่ได้เอาหลักสิบถ้าเอาหลักสิบ ก็คงได้นะครับก็คงได้สองเจ็ด นี่แหละครับ บรรยากาศนะครับก็คนยังเงียบอยู่นะครับ อ่านะครับนี่แหละครับรอบที่สองแล้วครับที่ผมมานะครับรอบแรกผมไม่มีดวงเองนะครับรอบแรกไม่มีดวงเองก็รอบที่สองนี้นะครับก็มาขอ โชคขอลาภอีกนะครับจากแม่ตะเคียนนะครับ ก็ธูปเก้าดอกนะครับเนาะธูปเก้าดอก ยังไงอย่าลืมกดไลค์นะครับใครกดไลค์คลิปนี้ก็ขอให้โชคดีถูกหวยนะครับในงวดของวันที่สิบหกมิถุนายนนี้ด้วยนะครับใครที่โชคดีแล้วก็อย่าอย่าลืมนะครับนำเงินที่โชคดีไปทำบุญนะครับต่อดวงเสริมดวงเสริมบุญของตัวท่านเองนะครับผมเชื่อว่าเรื่องแบบนี้ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับ ผมว่าเราเป็นผู้ให้แล้วนะครับเราเป็นผู้ให้แล้วเราก็จะได้เป็นผู้รับที่ดี นะครับ นี่แหละครับ อ่านะครับเราก็จะมาขอนะครับก็เดี๋ยวตรงท้ายคลิปนะครับพอดีผมตรงข้างหน้าเนาะพอดีเขาให้นะครับ ไถ่ชีวิตโคนะครับ จำนวนห้าร้อยบาทนะครับเขาก็จะมีใบใบมาให้ด้วยนะครับเดี๋ยวลองมาเสี่ยงโชคกับนะครับเลขนะครับเลขรหัสนะครับกระดาษของ เออของ ใบที่บริจาคนะครับเนาะเดี๋ยวตรงท้ายคลิปเดี๋ยวได้ดูกันนะครับ สาธุเด้อนะครับสาธุสาธุสาธุนะครับขอเรามีนะครับเจ้าแม่ตะเคียนนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับยังไงก็ขอโชคขอลาภนะครับให้คนที่ดูคลิปนี้ด้วยนะครับขอให้ได้โชคได้ลาภนะครับในวันของวันที่สิบหก มิถุนายนนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะผมก็ขอท่านแล้วนะครับว่าถ้าได้โชคได้ลาภนะครับ ก็จะ ได้นำชุดนะครับมาถวายเนาะก็ถ้าใครอยากมาถวายให้แม่นะครับก็มาได้นะครับที่วัดนี้นะครับวัดหนองจับเต่านะครับค้นเข้าไปนะครับใน จี พี เอส ก็เส้นทางสะดวกนะครับมาง่ายนะครับ จากพัทยานะครับไม่กี่กิโลนะครับใกล้ๆนะครับก็มาตรงทางด่วนก็ได้นะครับมาตรง ทางด่วนพัทยาก็ได้นะครับใกล้ๆครับ อ่านะครับมานะครับก็เขย่านะครับ ก็ที่ไม่มีเสียงก็คือ เขาที่ที่ที่วัดก็เปิดเพลงนะครับเนาะเดี๋ยวกลัวลิขสิทธิ์นะครับเนาะที่วัดเปิดเพลงนะครับผมก็เลยได้มาอัดเสียงให้ฟังทีหลังนะครับ สาธุนะครับก็ขอให้เป็นเลขนี้นะครับได้มาแล้วนะครับได้มาแล้วนะครับ นั่นแหละครับเนาะ ตัวเดิมเลยนะครับตัวเดิมเลยนะครับครั้งก่อนได้สองศูนย์นะครับแล้วก็หนึ่งเจ็ด ครั้งนี้ก็มีสองมีศูนย์อีกแล้วนะครับ ก็ลองจับไปนะครับอาจจะเป็นหนึ่งสองหรือสามศูนย์นะครับหรือไม่ว่าเป็นสองศูนย์ หรือเป็นสามสองก็ได้หรือเป็นหนึ่งศูนย์ก็ได้นะครับอันนี้ก็ขอให้โชคดีกันทุกคนทุกท่านนะครับขอให้มานะครับขอให้มาขอให้มาเลขนี้สาธุสาธุสาธุนะครับผม อ่ะนะครับยังไงก็มันก็ไปตรงกับเลขที่ผมนับถั่วนะครับยังไงเดี๋ยวให้ดูคลิปอีกนะครับนี่แหละครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับยังไงก็ขอให้สมาชิกนะครับที่ดูคลิปนี้นะครับขอให้โชคดีกันทุกคน ทุกท่านนะครับเนาะอ่านะครับ นี่นะครับหลวงพ่อมงคลโชคนะครับ ก็ขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับยังไงก็ขอให้โชคดีกันทุกคนทุกท่านนะครับมีโอกาสก็มาเที่ยวกันนะครับวัดหนองจับเต่าและพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ